แจ้งข่าวในส่วนของการรับเงินเยียวยารอบใหม่ รับเงิน ห้าพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีของผู้ที่ได้รับผลกระทบในการเยียวยารอบใหม่ครั้งนี้ จำเป็นไหมต้องลงทะเบียนทุกคน และเริ่มลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าหากช้าโดนตัดสิทธิ์รับเงินเยียวยารอบใหม่ ห้าพัน บาทเลยหรือไม่ วันนี้ Esan Zap พาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ ซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนหลายคนสอบถามเข้ามานะคะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ติดตามการเยียวยาจากทางรัฐบาลในรอบที่สี่ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะครม.ได้อนุมัติเยียวยาเพิ่มเติม ห้าพัน บาท ให้กับกลุ่มนี้นะคะ รวมไปถึงในส่วนของเพิ่มอาชีพอีก ห้า อาชีพในการรับเงินเยียวยา แล้วก็การจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้ได้เฉพาะ สิบ จังหวัดเท่านั้น ไม่ได้ทุกคนทั่วประเทศนะคะ รวมไปถึงการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้ต้องลงทะเบียนในระบบประกันสังคมเท่านั้น จึงจะได้รับเงินเยียวยาค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้หลายคนตั้งคำถามขึ้นมานะคะว่า แล้วแบบนี้จะไปลงทะเบียนที่ไหน ทำอย่างไรถึงจะได้รับการโอนเงิน ถ้าหากไม่เข้าในส่วนของระบบประกันสังคมจะได้รับการโอนเงินไหม และทางรัฐบาลประกาศชัดว่าต้องลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าหากช้าอาจจะเสียสิทธิ์เลยหรือไม่ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันรับเงินเยียวยารอบใหม่ ห้าพัน บาทค่ะ ล่าสุดนะคะ เพจของคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ คุณผู้ชมคะ ในระบอบประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ เขามีฐานข้อมูลในระบบประกันสังคมอยู่แล้ว ในส่วนของการโอนเงินเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าโอนตรงเข้าบัญชีของผู้ประกันตนเลยนะคะ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมและอยู่ในพื้นที่เสี่ยง สิบ จังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็สงขลาเนี่ยค่ะ เขาจะต้องทำอย่างไรนะคะ พูดง่ายๆคือกลุ่มที่ประกอบการนายจ้างกรณีมีลูกจ้างให้ไปขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม ก็คือยังไงก็ต้องขึ้นทะเบียนนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อที่จะนายจ้างน่ะจะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อหัว ต่อสถานประกอบการ สูงสุดไม่เกิน สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นลูกจ้างต้องเป็นสัญชาติไทยนะคะ สรุปง่ายๆคือท่านต้องไปขึ้นทะเบียนกับประกันสังคม ถ้าท่านไม่ไปขึ้นทะเบียนกับประกันสังคม ท่านจะไม่ได้รับเงินเยียวยานั่นเองค่ะ และในส่วนของลูกจ้างนะคะ ต้องเป็นสัญชาติไทย ได้รับความช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อคน กรณีไม่มีลูกจ้างให้ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงท่านก็ต้องไปลงทะเบียนตามประกันสังคมนะคะ ก็คือภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าท่านไม่ใช่มาตรา สามสิบสาม ก็ให้ไปลงมาตรา สี่สิบ รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อคนนั่นเองค่ะ ทีนี้สำหรับผู้ประกอบการในระบบถุงเงินก็คือลูกค้าพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชมในโครงการคนละครึ่งแล้วก็โครงการเราชนะ จะมีการขยายให้ความช่วยเหลือจากเดิมเฉพาะหมวดร้านค้าแล้วก็อาหารเครื่องดื่มเป็น ห้า กลุ่มนะคะ ก็คือร้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ร้านโอท็อป ร้านค้าทั่วไป ร้านบริการแล้วก็กิจการขนส่งสาธารณะ ไม่รวมกิจการขนาดใหญ่นะคะ ในระบบถุงเงินนะคะ ถึงจะได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ กรณีที่มีลูกจ้าง ขอให้ขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อนายจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวน สามพัน บาทต่อคนต่อสถานประกอบการสูงสุดไม่เกิน สองร้อย บาท ส่วนแล้วก็ลูกจ้างนะคะ สัญชาติไทยจะได้รับเงินช่วยเหลือใน สองพันห้าร้อย บาทต่อคนไม่มีลูกจ้าง ให้ลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ถึงอย่างไรก็ต้องลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านได้รับผลกระทบอยู่ในพื้นที่เสี่ยง สิบ จังหวัดท่านต้องไปลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของทางรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินทั่วประเทศจ่ายเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่ Esan Zap แนะนำไปนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ ถือว่ายังไงก็เป็นข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมในการรับเงินเยียวยารอบใหม่รับ ห้าพัน บาทเข้าบัญชีเริ่มกรกฎาคมนี้ไปลงทะเบียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือว่าลูกจ้างก็ต้องลงทะเบียนค่ะ เอาละค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ